สวัสดียามบ่ายค่ะคุณผู้ชม <laughs> ตอนนี้บ่มีเวียก จะพากันออกไปหาเลาะ ไปดูบรรยากาศหิมะตก <laughs> เอาเอาเอาเดี๋ยวเปียกนะป้าป๋า วันนี้หิมะตกตั้งแต่เช้านะคะคุณผู้ชม แต่ว่าก็คือยังไม่เยอะมากพอที่จะพาตัวเล็กมาปั้น snowman นะคะป้าป๋า <laughs> มันเปียกบ้าน เออ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเลาะดูบรรยากาศด้านนอกกันเนาะว่า ในวันที่หิมะตกแบบนี้บรรยากาศข้างนอกจะเป็นยังไงบ้างเวลาที่เราขับรถผ่าหิมะนะคะ ดูป๊าป๊าเหวี่ยงหิมะมานี่เปียกบ้านนะนี่มาเช็ดออกเด้อป๊าป๋า baby ป๊าป๊าไปแล้วเร็วๆป๊าป๊าไปเร็วเร็วเดี๋ยวเปียก คิมหนึ่งสองสามสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนคะ เอามันจะเปียกมามะว้าโอเคป๊าป๊าไปแล้ว อเล็กไม่ไปป๊าป๊าอเล็กจะอยู่บ้าน อเล็กไม่ไปอเล็กจะอยู่บ้านป๊าป๊าเอาเอาเอาเร็ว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 
สวัสดีครับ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 สวัสดี
อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่แหละคือทำไมแม่จ๋าอยากได้ขาตั้งกล้องนะคะ เอามาตั้งบนหน้ารถเวลาที่ป๊าป๊าไม่ได้ขับรถแล้วก็แม่จ๋าขับรถเองเนาะเราก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศเวลาหิมะตกแบบนี้เอามาฝากคุณผู้ชมเนาะเดี๋ยววันนี้คือไม่มีโปรแกรมจะไปไหนนะคะ พาคุณผู้ชมออกมาดูบรรยากาศ
จะบอกว่ามา
ในวันที่หิมะตกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
จะบอกว่ามาป๊าป๊า
นั่น น้องอเล็กถามจะไปหาโอมายังไม่ไปพรุ่งนี้ค่อยไปหรอก
จะบอกว่าโตมาตอนนี้ป๊าป๊า
วันหลังค่อยไปวันนี้จะพาไปดู
ป๊าป๊า จะบอกมา
หิมะก่อน
Morgen.
ไอ้มองหนูเย็นจ้ะ
ตอนนี้บ่ายสามโมงกว่านะคะ อุณหภูมิตอนนี้ก็คือลบหนึ่งองศานะคะ หิมะตกทั้งวันตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็วันนี้ก็น่าจะตกทั้งคืนนะคะ แล้วก็จากนี้ไปก็คือน่าจะอากาศน่าจะอุ่นขึ้นมีแดดนะคะ แต่ว่าแบบนี้ก็ยังถือว่าไม่เยอะนะคะ พอทุกๆปีน่ะ คือจะขาวเต็มไปหมดแล้วเนาะ มองหาสีเขียวของต้นไม้ใบหญ้าก็คือแทบจะไม่มีแล้ว แต่ว่าปีนี้ก็คือไม่เยอะนะคะ ยังเห็นหญ้าเห็นอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ หิมะนะคะ ตกก็จะแบบนี้เนาะช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็หิมะตก เดี๋ยวก็ร้อนนะคะ ซึ่งถ้าเป็นบรรยากาศแบบนี้ทำให้ท้องถนนของเราขับขี่รถคือยากมากๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถนนลื่นนะคะ อ่า เนื่องจากว่ามีน้ำแข็งเกาะในถนนนะคะ อย่างบางช่วงนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ก็คือว่ามีลมแรงด้วยเนาะ ดังนั้นเราก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่รถยนต์นะคะ หนาวไหมลูก ฮัลโหล ที่ตามทางแบบนี้นะคะ จะสังเกตว่าทำไมไม่ค่อยมีหิมะสะสมนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตื่นเช้ามานะคะ ถ้า อ่า คือเขาเจ้าจะมีรถเกตรถไถนะคะ มาไถมาเกตเอา อ่า หิมะออกจากถนนนะคะ เพื่อที่เราจะสะดวกในการสัญจรเนาะ แต่ว่าถ้าวันไหนที่หิมะตกเยอะนะคะ เขาเจ้าก็อาจจะแบบว่าไถเช้าเที่ยงเย็นนะคะ ก็มีคือกันเนาะ แต่บางช่วงไหนที่แบบว่าหิมะละลายแล้ว แล้วก็คือเขาเจ้าก็ต้อง อ่า เอาน้ำเกลือมาลดนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้หิมะที่ละลายแล้วน่ะ อ่า เกิดเป็นน้ำแข็งไปเกาะผิวถนนนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดอุบัติเหตุในการสัญจรได้เนาะ รถสวนมาสวนทางกันไม่ได้ เดี๋ยวต้องหลบนะคะ ทางนี้ท่าทางจะตกหนักกว่าแถวบ้านเรานะคะ ขาวเต็มไปหมดเลย อันนี้เขาก็จะอยู่บนเขาที่สูงขึ้นมานิดนึงนะคะ มองไปทางไหนก็จะมีแต่หิมะขาวเต็มไปหมดนะคะ ทางนี้เนาะอเล็กอยากไปเล่นไหมลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีแดดเดี๋ยวจะพาไปเล่น เตรียมชุดมาแล้วก็พาไปเล่นสโนว์ ไปปั้น snowman นั่งในรถเพิ่นก็แนมออกไปนอกหน้าต่างรถ เพิ่นก็คงจะคิดว่าอยากออกไปเล่นแหละเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะบ่ค่อยอยากจะพาเพิ่นออกไปเล่นปานใดนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะไม่สบายกันบ่อยเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องแบบว่าดูแลรักษาสุขภาพกันดีๆค่ะช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะได้ออกไปไหนนะคะ ไม่ได้ออกไปทำคอนเทนต์อะไรข้างนอกเนาะ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้หรืออยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถ อ่า คอมเมนต์บอกมาได้ที่ อ่า ใต้คลิปได้เลยนะคะ ว่าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรบ้างนะคะ และตอนนี้แม่จ๋าก็แอบเห็นใครบางคนนะคะ คนเก่งของเราเหมือนกำลังจะสลึมสลือ เหมือนกำลังจะหลับอะไรประมาณนี้เนาะ กับบรรยากาศดีนะคะ ข้างในรถก็คืออุ่นๆ แล้วก็มองออกไปนอกหน้าต่าง บรรยากาศแบบขาวๆ แล้วก็บ่มีแดดก็เหมือนแบบว่า เออ เฮ็ดให้แบบว่าอยากนอนเนาะ แถวนี้นะคะ ถ้าเป็นฤดูร้อนจะเป็นทุ่งดอกไม้สีเหลืองสวยงามมากๆนะคะ ในฤดูร้อนนะคะ
So I hope we make a ten centimeter, maybe can stay
เวน
for Christmas tonight.
อ่าฮะ
If you're lucky and keep cold then
อ่าฮะ
can stay if it's not warm.
โอเค ป๊าป๊าบอกว่าถ้าคืนนี้ตกหนาสักสิบเซนก็คือน่าจะอยู่ได้ถึงคริสต์มาสนะคะ และคริสต์มาสก็คือเราก็จะมี snow เล่นอะไรประมาณนี้นะคะ
เบิ่งก้อนสีฟ้าๆอันนี้เป็นเป็นหญ้านะคะ เป็นฟางเขาเจ้าอัดไว้ให้งัวกินหน้าหนาวนะคะ แล้วพี่น้องสังเกตเห็นไม้สองข้างทางที่เขาเจ้าปักแล้วก็แต้มสีไว้นี่บ่คะอันนี้คือเป็นแนวถนนที่เขาเจ้าปักไว้เนาะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ของคนขับรถสัญจรเวลากลางค่ำกลางคืนนะคะ หรือแม้แต่กลางวันเนาะเพราะว่าอ่าในเวลาที่หิมะเยอะๆนะคะ บางทีเราอาจจะมองไม่สะดวก อาจจะมองไม่เห็นทางอะไรแบบนี้ อันนี้คือจะเป็นแนวทางนะคะ แนวถนนนะคะ ป้องกันให้เราแบบว่าอาจจะได้ไม่พลัดตกทางอะไรแบบนี้นะคะ เวลาที่หิมะตกเยอะๆแล้วมองไม่เห็นทางคือทุกสิ่งทุกอย่างจะกลายเป็นสีขาวนะคะเราก็บ่เห็นแนวถนนว่าถนนไปแบบไหนมาแบบไหนอิหยังประมาณเนี้ยนะคะ และตอนนี้คนเก่งของเราก็หลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถเลาะไปในเมืองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปตามหาซื้อรองเท้าให้ป๊าป๊าเนาะ เพราะว่าอ่ารองเท้าสำหรับฤดูหิมะของป๊าป๊าไม่มีเนาะ ซึ่งคู่ที่แล้วของปีที่แล้วก็คือว่าขาดไปแล้วนะคะ ดังนั้นปีนี้ป๊าป๊ายังไม่มีก็เลยเดี๋ยวจะถือโอกาสไปตามหาซื้อรองเท้าให้ป๊าป๊าด้วยเลยเนาะ แล้วก็ต่างว่าขับรถเราไปอีกนิดนึงนะคะ ให้คนเก่งของเราได้นอนสักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวไปถึงที่ก็จังปลุกเพิ่นนะคะ หน้าหนาวแบบนี้หลายๆคนก็ถามว่าคืออยู่ได้นะคะกะกะอยู่ได้เพราะว่ารถที่เรานั่งคือเขาก็มีแอร์นะคะ มันก็อุ่นเนาะ อย่างอยู่ในบ้านเราก็ทำความอุ่นแล้วก็ก่อไฟฝิงนะคะ มันก็จะไม่ได้หนาวมากมายนะคะ ก็อยู่ได้แต่ว่าคือถ้าเราอ่าเดินอยู่ข้างนอกออกไปข้างนอกแบบนี้มันก็หนาวมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่เสื้อผ้านะคะ ให้ดีๆนะคะ แต่ว่าในจังหวะที่เราไปรถเมล์รถไฟอะไรพวกนี้คือเขาก็จะมีอุ่นอยู่แล้ว แล้วก็ไปห้างไปร้านค้าร้านอาหารคือเขาก็อุ่นอยู่แล้วนะคะ shopping center อะไรต่างๆ คืออุ่นนะคะ ก็จะไม่อุ่นเฉพาะเวลาเราออกข้างนอกแบบนี้นะคะ
บรรยากาศดีใครบางคนก็หลับแล้วนะคะ <laughs> พอออกจากบ้านหลับเลย บรรยากาศดีใช่ไหม จะได้เห็นอะไรไหมเนาะนี่เนาะ
แล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาเล่าให้ฟังถึงค่าไฟฟ้าในบ้านของเราเนาะ ปีหนึ่งคือเราใช้ค่าไฟไปก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ยูโรนะคะ ถ้าคูณ สามสิบเจ็ด คิดเป็นเงินไทยก็ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อปีนะคะสำหรับค่าไฟนะคะ มีอะไรที่ใช้ไฟฟ้าบ้างก็คือว่าอะไรที่ที่ใช้ปลั๊กเสียบปลั๊กอันนั้นแหละคือจะใช้ไฟฟ้า ก็คืออย่างเช่นหุงข้าวทำกับข้าวเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ทีวีตู้เย็น เครื่องทำอ่ากาน้ำร้อนอะไรแบบนี้ แล้วก็ไดร์เป่าผม ชาร์จแบตเตอรี่อ่าโน้ตบุ๊กอะไรคือต่างๆ พวกนี้ที่เสียบปลั๊กอันนี้คือจะจะเกิดจากการใช้ไฟฟ้าตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะมีค่า oil นะคะ ปีหนึ่งเราก็ใช้ไป สามพันหกร้อย ยูโรคูณ สามสิบเจ็ด ก็ตกไป หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสองร้อย นะคะ บาทนะคะ บาทไทยเนาะก็คือว่าอ่าอะไรที่เราใช้ oil บ้างก็คือจะมีเครื่องทำความร้อนที่อยู่ในบ้านของเราเนาะที่เขาเจ้าเอิ้นฮีตเตอร์ฮีตเตอร์อหย่างนั่นแหละนะคะ แล้วก็จะมีอ่าก๊อกน้ำที่เป็นน้ำร้อนนะคะ อันนี้ก็คือได้จากการการใช้ oil ตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะในส่วนของเตาผิงของเรานะคะ ฟืนที่เราเคยซื้อมาไว้เป็นแท่งๆเนาะที่เอามาก่อไฟเวลาฤดูหนาวนะคะ ก็คือเรากะจะใช้ระยะเวลาหกเดือนนะคะ ก็คือเราจะคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ในการซื้อฟืนนะคะ ที่จะเอามาก่อไฟฝิงในฤดูหนาวนะคะ
ไหน
แต่อันนี้ก็จะบ่ตายโตนะคะ คือถ้าฤดูหนาวหนาวมากๆ คุณอาจจะก่อไฟเยอะใช้ฟืนเยอะมันก็อาจจะเปลืองไปอีกเนาะ แต่อันนี้คือถ้าหนาวไม่มากก็คือระยะเนี้ยคือเราใช้กันอยู่ก็คือราคานี้ประมาณนี้นะคะ ส่วน ค่าน้ำนะคะ
Yeah, cannot wake up, cannot stay long.
คือเป็นอะไรที่ถูกมากเนาะ ปีหนึ่งเราจ่ายไปหนึ่งร้อยแปดสิบยูโรนะคะ
Tonight not หายอย่าง
คิดเป็นเงินไทยก็คือประมาณสัก หกพันหกร้อยหกสิบ บาทนะคะ ก็คืออ่าน้ำที่เข้ามาในบ้านของเราเนี่ย ไม่ว่าจะใช้หรือจะกินอะไรประมาณนี้คือก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ แล้วทีนี้พอมีน้ำเข้าแล้วเราก็ต้องมีการเสียการจ่ายน้ำออกก็คือว่าน้ำที่เป็นน้ำน้ำเสียก็น้ำจากห้องน้ำล้างถ้วยล้างชาม หรือว่าอ่าจากห้องน้ำห้องส้วม หรือว่าจากอ่างอาบน้ำจากอะไรต่างๆ คือเป็นน้ำที่ไหลออกเนี่ย อันนี้คือเราจ่ายปีนึงก็คือสามร้อยเก้าสิบนะคะสามร้อยเก้าสิบยูโรคิดเป็นเงินไทยก็ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบ บาท อันนี้คือเป็นน้ำทิ้งนะคะ ที่เราใช้ในบ้านแล้วไหลออก อันนี้คือเราต้องจ่ายนะคะ คือน้ำทิ้งเนี่ยจะจ่ายแพงกว่าน้ำน้ำดีที่เข้ามาใช้ในบ้านนะคะ
โอ้ตกหนักกว่าเดิมอีก สี่โมงกว่านะคะ เลาะไปเลาะมา แม่จ๋าก็ลืม วันนี้ต้องมาเลเซอร์ครั้งที่สี่นะคะ ดีนะที่เรายังเลาะกันอยู่ในเมือง <laughs> เพราะได้รับ message กับฝ่าวมาเลยนะคะ เดี๋ยวไปเลเซอร์ขนกันก่อน เมื่อกี้ป๊าป๊าไปตามซื้อรองเท้านะคะ ไปตามหารองเท้ายังไม่ได้เลยกำลังเลือกซื้อ แล้วก็ได้ข้อความมา ก็เลยต้องรีบมานะคะ เดี๋ยวเขาจะปิดก่อน อันนี้คิดว่าน่าจะทำเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ
One.
แม่จ๋าจะทำเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว อันนี้ครั้งที่สี่แล้วเนาะ
Rutschig, pass auf. Das Bum Bum.
ลงเม็ดใหญ่มาก
Ja, nicht so rutschig ist doch.
ว้า เอาอย่าไปเล่นหนูไม่ได้ส่งถุงมือนะลูกหนูไม่ หนูไม่ได้ใส่ถุงมือนะเปียก เอาเอาเอา เปียกนะไม่ได้ใส่ถุงมือ เดี๋ยวเรารีบไปค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเลาะใหม่ คืนนี้น่าจะตกทั้งคืนนะคะ หิมะเนาะ ไปกันค่ะ ป๊าป๊าหนาวไหม ป๊าป๊าหนาวไหม ป๊าป๊าไม่หนาว นัดหนาว เอาตัวชัดสิ เอากินกินกินหิมะอีกแล้ว
ตอนนี้เราก็เลเซอร์เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้านกันค่ะจะในคลิปนี้แม่จ๋าก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะสวัสดีค่ะขอให้ เอฟ ซี ของแม่จ๋าทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันนะคะ